ดวงประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 วันนี้จะมีเส้นทางที่ ดีนะครับ เปลี่ยนแปลงได้พลิกวิกฤตได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาการงานดีการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ ความรักลงตัวสมบูรณ์แบบนะครับ มีโลกใบใหม่ที่สดใสขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้าง เกิดวันใดดีวันใดเด่น วันใดมีความมั่นคง ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภโอกาสมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า แนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้จะมีกิจกรรม ความบันเทิง มีความสุข นะครับ มีการพักผ่อนหย่อนใจ และมีความสำเร็จในเส้นทางของการงานการเงินความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะมีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ 3 ถ้วยนะครับ3ถ้วยคือความสมหวังบรรยากาศดีงานเด่นนะครับ วันนี้งานประสบความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมขึ้น ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับนั่นคือความ สำเร็จนะครับ แล้วก็สมหวังในสิ่งที่รอคอย การเงินวันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ มีรายรับเข้ามามีรายได้หมุนเข้ามาตลอดนะครับ หรือว่าเรื่องของความรักนะครับก็จะมี ความสมหวังเช่นเดียวกันนะครับ มีงานเลี้ยง มีกิจกรรมเพื่อความบันเทิง มีคนร่วมงานกันเยอะในช่วงวันนี้ครับ ประการต่อมานะครับมาดู ส่วนที่2กันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น 5 ไม้เท้านะครับ วันนี้ก็ยังมีเรื่องที่ควรระวังอยู่นะครับ อาจจะมีกิจกรรมที่มีคนเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้น มีความขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ควรระวังเรื่องของใจร้อนไม่ดีนะครับ หรือไม่ก็อาจจะต้องพบปะเจรจาตกลงเรื่องอะไรก็ขอให้ใช้เหตุผล ยึดในความถูกต้องและก็ใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 เป็น The Fool นะครับ The Fool คือการพักผ่อนหย่อนใจการเดินทางออกต่างจังหวัดท่องเที่ยวมีกิจกรรมเพื่อความสุขเหล่านี้นะครับงานก็อาจจะเป็นเรื่องงานที่เป็นฟรีแลนซ์เป็นงานที่เสร็จเป็นอย่างๆไปหรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการงานมีการเดินทางมีการย้ายที่ทำงานด้วยนะครับวันนี้ก็รายจ่ายการเงินนะครับมีดีแต่ว่ารายจ่ายเยอะอยู่นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดใน วัน อาทิตย์นะครับเป็น7ถ้วยนะครับวันนี้อาจจะอยู่กับความคิดมากไปสักนิดหนึ่งนะครับอยู่กับความบันเทิงอยู่กับกิจกรรมอยู่กับอะไรที่มันเป็นจินตนาการมากนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะ ยังไม่ลงตัวในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จสมหวังในเส้นทางของการงานการเงินและความรักนะครับมีความบันเทิงมีกิจกรรมเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจมีความสุขการเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวหรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะครับวันนี้มีเรื่องที่ควรระวังคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับและก็มีเรื่องที่ต้องคิดไม่ตกอยู่บ้างนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาส จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้มี เรื่องยุ่งยากลำบากใจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีสถานการณ์บางอย่างที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือแฮงแมนนะครับแฮงแมนคือเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันพลิกด้านนะครับกลับด้านเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะรวดเร็วบางทีเราก็ไม่รู้ตัวมาก่อนด้วยนะครับมีการเดินทางมีการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตแบบกลับด้านไปเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันจันทร์วันนี้นะครับควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น9ดาบเป็นเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ส่งผลกระทบ ต่อสภาพจิตใจนะครับมีความกลัวมีความวิตกกังวลมีความเครียดหรือไม่ก็จะเชื่อมโยงมาถึงปัญหาสุขภาพนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้การขอความช่วยเหลือเรื่องของการงานจากผู้ใหญ่มีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับหรือไม่ก็จะมีงานนะครับที่เติบโตขึ้นมามั่นคงขึ้นมาไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์คืองานยังเด่นนะครับวันนี้สำหรับชาววันจันทร์ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นก้าวไม้เท้านะครับวันนี้มีงานเยอะนะครับวันนี้มีโชคมากับการงานแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของคนที่มีแนวโน้มที่จะพบการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนวิถีชีวิตด้วยนะครับมีความเครียดมีความกังวลกับเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้สุขภาพยังเป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับแต่การงานนะครับยังมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารวันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ คนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ความรักเริ่มดีขึ้นนะครับจะเป็นการเริ่มต้นความรักที่น่าพอใจเรื่องของกิจกรรมก็จะมีส่วนของลูกน้องลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามานะครับส่วนเรื่องที่ควรระวังก็ยังมีนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Moon The Moon คือปัญหาในใจนะครับอาจจะคิดอะไรไม่ตกสับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้มีความกังวลนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น2ถ้วยนะครับการเริ่มต้นความรักวันนี้ดีขึ้นนะครับอาจจะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันการเจรจาการพบปะซึ่งกันและกันวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2กันส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับวันนี้เรื่องของลูกหลานบริวารนะครับมีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับภายในครอบครัวด้วยนะครับมีความสุขมีกิจกรรมดีๆมีการเริ่มต้นที่ดีไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพหรือไม่ก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งจะเป็นส่วนที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่ามากขึ้นครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น 10 ดาบนะครับ10 ดาบคือปัญหาสุขภาพที่ควรระวังนะครับวันนี้ยังไงก็ตามฝากให้ระวังสุขภาพไปด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงของคนมีความรักที่ดีขึ้นคนที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับการเริ่มต้นใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นในช่วงวันนี้ลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามามีส่วนที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นมีความสุขมีความสมหวังในสิ่งที่รอคอยนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของความคิดสับสนในบางเรื่องนะครับก็จะผ่านได้แต่ว่าสิ่งที่ควรระวังอีกประการหนึ่งคือสุขภาพนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พุธนะครับวันนี้การงานเด่นนะครับเรื่องบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็เด่นเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีเรื่องที่ควรระวัง รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น8ไม้เท้าเรื่องของโอกาสทางด้านการงานวันนี้จะเด่นขึ้นมา งานประจำ ก็มีงานเสริมก็มานะครับคืองานขยายได้สร้างโอกาสใหม่ได้รวมทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็เด่นเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องชาววันพุธมีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาปรับปรุงที่ดินที่อยู่อาศัยบ้านเรือนให้มีความสมบูรณ์มีความสวยสดงดงามขึ้นมาได้และก็บางคนนะครับโชคใหญ่ได้บ้านได้ที่ดินเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น4ดาบเรื่องของฟื้นฟูสุขภาพนะครับวันนี้พี่น้องชาววันพุธที่มีปัญหาสุขภาพก่อนหน้านี้นะครับวันนี้เริ่มกลับเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีค่อยแก้ไขและก็รักษาตัวเองฟื้นฟูสุขภาพได้นะครับคือจะทำอะไรวันนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับรอคอยแล้วท่านจะมีโอกาสดีขึ้นครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันพุธครับเป็น5เหรียญนะครับวันนี้เรื่องของรายจ่ายยังเยอะนะครับเพราะฉะนั้นบริหารเงินด้วยความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นอัศวินไม้เท้านะครับการงานยังเด่นนะครับมีโชคลาภมาพร้อมกับการงานบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนเดินทางเพื่อรับงานใหม่นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้การงานโดดเด่นเป็นพิเศษไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับรวมทั้งงานที่เกี่ยวเนื่องด้วยอสังหาริมทรัพย์นะครับบางคนก็จะมีโชคใหญ่ได้บ้านได้ที่ดินนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้การฟื้นฟูสุขภาพยังมีส่วนสำคัญนะครับใจเย็นๆสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่นะครับไม่นานท่านจะกลับมาแข็งแรงได้วันนี้มีรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนการ เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆก็จะมีเข้ามานะครับโชคลาภมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับกับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้โดดเด่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาพลิกชีวิตได้แบบดีมากนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือเด็กถือถ้วยนะครับวันนี้กิจกรรมเยอะนะครับวันนี้กิจกรรมมากขึ้นเป็นพิเศษการที่ต้องทำงานท่ามกลางคนเยอะๆพบปะกับผู้คนงานดนตรีงานสังสรรค์ความบันเทิงมีมาครบนะครับวันนี้จะมีความสุขสมหวังเต็มที่นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น1ถ้วยนะครับก็ยังเป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจเบิกบานแจ่มใสบรรยากาศดีๆนะครับตื่นเช้าเข้ามาสดใสมากได้รับข่าวดีมีงานมีความรู้สึกดีๆมีความรักที่เข้าใจซึ่งกันและกันเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น The World นะครับ The World คือโอกาสบรรยากาศที่ดีขึ้นสดใสรุ่งเรืองในเรื่องของการงานนะครับงานเข้ามาตลอดงานใหม่ก็มีงานเก่าก็ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นชาววันพฤหัสบดีจะมีโลกใบใหม่ที่สดใสมากนะครับงานดีการเงินดีมากความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองบรรยากาศใหม่ๆก็จะดีขึ้นครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับเป็น8เหรียญวันนี้โอกาสดีโชคลาภมีครบนะครับวันนี้ทรัพย์สินรายได้หมุนเข้ามาตลอดโดยเฉพาะที่มาพร้อมกับอาชีพเสริมอาชีพอิสระโดดเด่นขึ้นมามีรายได้มากขึ้นเป็นพิเศษนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนที่จะได้พบกับความสำเร็จมั่นคงสมหวังลงตัวชีวิตเดินหน้าสู่อนาคตที่สดใสมากการงานการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษงานที่มีคนมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆวันนี้จะดีมากนะครับงานบันเทิงการพบปะกับผู้คนกิจกรรมสันทนาการทั้งหลายทั้งปวงเยี่ยมมากนะครับวันนี้การเงินก็จะดีมากรายรับรายได้ดีความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับและนอกจากนี้โชคลาภเป็นทรัพย์สินรายได้ที่เข้ามามากเป็นพิเศษนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้มีการติดต่อการสื่อสารการตกลงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความบันเทิงงานภาคกลางคืนนะครับเด่นมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างที่ควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะมีอะไรเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ2ดาบ2ดาบคือการติดต่อการสื่อสารนะครับวันนี้จะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจพบปะกับผู้คนหรือไม่ก็จะมีสัญญาใหม่ๆการเจรจาการตกลงการทำสัญญากันเกิดขึ้นได้นะครับรวมทั้งคนที่ทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ การสื่อสารด้วยนะครับวันนี้อาจจะมีสัญญาใหม่ๆเข้ามาด้วยงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ท่านสามารถสร้างอาชีพได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับแต่ส่วนนี้นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับสัญญาข้อตกลงตรวจสอบให้ดีๆนะครับอย่าใจร้อนนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็นราชาดาบนี่ก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับอาจจะมีเรื่องยุ่งลำบากใจอยู่บ้างแต่ว่าท่านจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับความเข้มแข็งสติปัญญาเหตุผลมีส่วนสำคัญนะครับอย่าใจร้อนนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็นราชินีพระจันทร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันศุกร์จะเด่นเวลาทำงานท่ามกลางคนเยอะๆนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงการสื่อสารหรือไม่ก็งานกลางคืนนะครับคือ การแสดงทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จะเด่นมากท่านจะเด่นเวลาทำงานท่ามกลางคนเยอะๆมีทรัพย์สินมีรายได้มีชื่อเสียงนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเวลาอยู่คนเดียวมีความเครียดมีความกังวลหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักที่อาจจะไม่ลงตัวมีตัวแปรตัวแทรกในเรื่องของความรักนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็น8ถ้วยนะครับวันนี้มีโอกาสมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นโดยเฉพาะคนที่เคยเจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับวันนี้ผ่านอุปสรรคได้นะครับมีงานมีเงินมีความรักมีชีวิตที่ดีขึ้นมีโชคลาภหมุนเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงคนที่กำลังมีการติดต่อการสื่อสารการตกลงการทำสัญญาใหม่ๆที่ดีขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับแต่ว่าท่านต้องทำด้วยเหตุผลใจเย็นๆนะครับมีความระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษนะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันศุกร์จะโดดเด่นเวลาทำงานท่ามกลางคนเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับการสื่อสารงานบันเทิงงานภาคกลางคืนนะครับวันนี้เด่นเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าท่านอาจจะมีปัญหาเวลาอยู่คนเดียวมีความเครียดมีความกังวลนะครับส่วนจุดเด่นวันนี้คือการเปลี่ยนแปลงจากปัญหาไปสู่ความสำเร็จนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์ครับวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้เป็นวันที่ดวงดีเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักการดำเนินชีวิตนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ6เหรียญวันนี้การเงินดีนะครับผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องของการเงินด้วยและชาววันเสาร์ยังเป็นคนที่ใจสปอร์ตชอบแบ่งปันช่วยเหลือคนนั้นคนนี้หรือไม่ก็จะสร้างบุญสร้างกุศลด้วยจึงเป็นวันที่ดีนะครับวันนี้รับเงินใช้สอยจับจ่ายแบ่งปันช่วยเหลือสร้างกุศลนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็นอัศวินเหรียญการเงินที่รอมีโอกาสได้รับนะครับเงินสักก้อนหนึ่งรับมาแล้วมีความสุขด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับเป็น4ไม้เท้านะครับวันนี้มีโอกาสดีในการเริ่มต้นงานใหม่ด้วยนะครับงานที่รออยู่ก็จะได้งานนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับหรือไม่ก็จะมีการเงินที่หมุนเข้ามาด้วยความรักที่รอก็จะสมหวังเริ่มต้นสานต่อและก็สร้างสิ่งที่ดีๆได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภทรัพย์สินรายได้การเงินมั่นคงขึ้นความรักดีขึ้นชีวิตดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงดีเด่นมีจุดเปลี่ยนมีจุดที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับเงินที่รอคอยจะได้รับเข้ามามีการจัดสรรแบ่งปันสร้างบุญสร้างกุศลด้วยความรักที่รอก็จะสมหวังนะครับชีวิตดีขึ้นรวมทั้งมีโอกาสใหม่ๆมีโชคลาภมีทรัพย์สินหมุนเข้ามาตลอดนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ